สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพังนำโชค family อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้พาน้องมาเดินเล่นออกกำลังกายตามเคยค่ะแม่ๆค่ะ วันนี้มาทางทุ่งนะคะ ทางทุ่งค่ะ มาเล่นน้ำคลองนะคะ วันนี้ชาวบ้านก็ได้เอาน้ำใส่ข้าวนะคะ สูบน้ำจากน้ำชี จากน้ำชีมาใส่ข้าวนาปลังนะคะ นำโชคก็เล่นน้ำคลองกินน้ำคลองนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปเล่นน้ำชีนะคะ ไปนู่นแล้วพ่อควานเอ้ยไปนู่นแล้ว นี่ก็เป็นนาข้าวของชาวบ้านนะคะ ที่เขาทำนาปลังกันนะคะ ก็พานำโชคมาเดินเล่นออกกำลังกายค่ะ กินน้ำคลองกินหญ้าตามริมคันแทไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนมากก็จะเดินกินนู่นกินนี่นะคะ ตอนเย็นๆค่ะ วันนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ 4 โมงจะเข้า5 โมงแล้ว พาเดินเล่นออกกำลังกายคลายเครียดนะคะ เป็นนาข้าวของชาวบ้านที่กำลังทำนะคะ จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นแสงส่องมาพอดีค่ะแม่ๆค่ะ เดินเร็วไปนู่นแล้วนะคะ จะรีบไปไหนเนาะ ปล่อยให้มาเดินก็เดินอย่างเดียวเลยนะคะ ไปจุดที่มีต้นไม้ที่น้องกินได้นะคะ ดิ่งไปเลยค่ะ เดินไปนู่นแล้วนะคะ แม่ควานเดินตามไม่ทันเลย
มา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 
จะไปไหนเนาะไปกินตรงไหนเนาะ
มาแม่จ๋าสมัยมา มามามา มาจ๋าสมัย มา
นู่นไปกินต้นข่อยต้นข่อยต้นข่อยเร็ว
เป็นต้นเจ้ามา
ไม่มีอะไรให้หรอก พ่อควานพานำโชคไปกินต้นข่อยนะคะ ถ้าเห็นแม่ควานมาถ่ายคลิปนี้รู้เลยนะคะแม่แม่ขา เพราะว่านึกว่ามีอะไรให้เขาทานเขาก็จะมาขอยื่นมือขอประจำนะคะ ไปอีกแล้ว บริเวณนี้ก็จะเป็นนาปลังของชาวบ้านนะคะ ก็พานำโชคมาเดินเล่นออกกำลังกายค่ะ ไม่มีอะไรทานก็ให้เขาได้เดินออกกำลังกายคลายเครียดก็ยังดีนะคะ กลับไปนู่นอีกแล้วค่ะ ไปอีกแล้ว เดินกลับไปกลับมา ให้เขาคลายเครียดก็ยังดีนะคะ เพราะว่าก็ผูกเขาไว้ทั้งวันนะคะ ตอนเย็นๆก็พาให้เขาเดินบ้าง จะได้ให้เขามีกำลังนะคะ คลายเครียดบ้างนะคะ เดินกลับไปกลับมาพอดีแหละ มืดพอดี ออกกำลังกายจริงๆเลย หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูแล้งนะคะ เขาก็จะเดินเล่นจับนู่นกินนี่ ตอนเย็นๆบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ กินหญ้าตามคันแทนะคะ ตามริมถนน ฝากแม่ๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นำโชคด้วยนะคะ ช่องพังนำโชค family ค่ะ ตอนนี้นำโชคก็กินหญ้านะคะ ริมถนนคอนกรีตนะคะ ข้างๆก็จะมีนาปลังของชาวบ้านนะคะที่ได้ทำนาปลังนะคะ ก็พาน้องออกมาเดินเล่นออกกำลังกายเรื่อยๆนะคะ ก็กินหญ้าริมถนนคอนกรีตไปเรื่อยๆค่ะ พอตกค่ำๆหน่อยก็พาน้องกลับที่พักนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกๆวันนะคะ เป็นกิจวัตรของพ่อควานทุกๆวันนะคะ หลังจากที่ตอนเช้า พ่อควานแม่ควานก็ไปตัดหญ้าให้น้องนะคะ เปลี่ยนหลักทำความสะอาดให้น้องนำโชค พอตกตอนเย็นๆ 3-4 โมงก็จะพาน้องมาเดินเล่นออกกำลังกายในทุกๆวันนะคะ บางทีก็ไปเล่นน้ำชี เดินริมตามชายโคกชายป่าของหมู่บ้านตะทิศนะคะ แต่วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาเดินทางทุ่งนานะคะ ทุ่งที่ชาวบ้านทำนาปลังนะคะ ถนนคอนกรีต ไม่ได้ไปน้ำชีนะคะ วันนี้เปลี่ยนจากบรรยากาศมาทางทุ่งบ้างนะคะ มาชมนาข้าวบรรยากาศธรรมชาติสวยๆนะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะแม่ๆคะเพราะว่าส่องตะวันพอดีนะคะ ก็อร่อยอร่อยนะคะ เห็นแม่ควานไม่ได้นะคะ เดินตามนึกว่ามีของกินให้นะคะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ข้างๆทุ่งนาเขียวชอุ่มนะคะพ่อควานก็ยืนคุมอยู่ใกล้ๆนะคะ ปล่อยให้น้องเดินนะคะ กินหญ้าริมถนนค่ะ ถ้าวันไหนนะคะ ไม่ได้พาน้องออกมาเดินเล่นนะคะ เขาจะรู้นะคะ เห็นพ่อควานไปนะคะ จะรู้เลยนะคะว่าถึงเวลาจะได้เดินเล่นนี้ เหมือนเขาจะรู้นะคะ อยากจะเดินเลยค่ะปลดโซ่ออกไม่ทันนะคะ จะเดินออกกำลังกายทันทีเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาเคยเดินทุกๆวันนะคะพ่อควานก็จะพาน้องเดินทุกๆวันค่ะ นำโชคจะเป็นช้างนิสัยดีนะคะ เรียบร้อยไม่ดื้อไม่สนนะคะ ฉายาของน้องนะคะก็คือแม่หญิงนำโชคนะคะ ที่แม่แม่ FC ตั้งให้นะคะ ตอนนี้ก็ 18 ปีแล้วนะคะ ย่าง 19 ปีแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอให้แม่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นำโชคด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ขอสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ